เตือนก่อนนะครับ กระทู้นี้เป็นกระทู้ขำๆ เพื่อนๆลองเข้ามาเสนอความเห็นหน่อยว่าอันไหนเหมาะใช้เป็น prop สำหรับน้องสมาชิกในกลุ่มที่เป็นคนหูแหลม เดี๋ยวจะจัดไปให้เวลามารีวิวทำคลิป
บวกหนึ่งหูแมวครับ หูแหลมลายดอกไม้ค่ะ
หา
ขออนุญาตส่งแบบเข้าประกวดนะครับ
โอ้โหยบวกหนึ่งอันนี้ครับ ใส่แล้วดู fierce สุดๆเลย
ได้เวลาสนุกแล้วสิ เราดูไทยปิดจูนเวอร์ชันเป๊วๆ
เชียร์ตัวนี้ครับ ว่าแต่ว่ามันคือหมวกอะไร หมวกหนู หมวกหมู หรือหมวกช้าง มองไม่ออกอ่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวของคนหูแหลมค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าเนื่องจากว่าดิฉันมีฉายาว่าคนหูแหลม รับย่านเสียงกลางแหลมได้มากเกินไปนะคะ ก็มีแอดมินที่เป็นที่เคารพท่านหนึ่งไปเสนอไอเดียว่าเออไหนๆก็ทำรีวิวแบบคนหูแหลม แล้วทำไมไม่หา prop ให้น้องเขาเล่า พร้อมกับเปิดโหวตให้ ดูว่าหูไหนเหมาะกับดิฉัน แล้วคุณดูแต่ละหูสิ โอ้โห ไม่เข้ากับกูสักอันเลยเนี่ย แต่ว่าหูตัวนี้นะคะดิฉันถูกใจมากเลย เนื่องจากว่ามันเป็นเทวทูตตนที่สี่ของอนิเมะที่ชื่อว่าอีวานเกเลียน ซึ่งเป็นหนึ่งในอนิเมะที่น่ารักสดใสฮีลใจของยุคนี้เลยทีเดียว เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ ก็วันนี้นะคะดิฉันจะมารีวิวหูฟังตัวหนึ่งที่อยู่ในย่านราคาค่อนข้างแพงเลยนะคะ นั่นก็คือ Edifier Stax Spirit เอส สิบ ค่ะ ก่อนที่จะรีวิวนะคะ ขอแจ้งทุกท่านก่อนว่า ดิฉันไม่สามารถรีวิวการปรับแต่ง อี คิว ของตัวนี้ได้นะคะ เพราะว่าเจ้า Stax ตัวเนี้ยค่ะ เป็นเวอร์ชั่นที่มาจากจีนก่อนที่มันจะมีจำหน่ายในไทยค่ะทำให้มันไม่รองรับกับตัว Edifier Connect ที่เป็นแอปตัวใหม่ ทำไมอะทำไม ทำไมเหรอฮะ การที่แกมาจากจีนน่ะ แกโดนแบ่งแยกไม่ให้ใช้ Edifier Connect ตัวใหม่ที่ประเทศนี้อย่างนั้นเหรอ ทำไมกัน เพราะฉะนั้นดิฉันจึงต้องแจ้งว่าไม่สามารถรีวิวการปรับ อี คิว ให้ได้นะคะ แต่สามารถรีวิวส่วนอื่นๆได้ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียง เอ เอ็น ซี Ambient Mode และสเปคพื้นฐานต่างๆนะคะ พูดถึงสเปคพื้นฐานเราก็มาดูกันเลยว่าเจ้าตัวหูฟังตัวนี้มีสเปคอะไรบ้าง ขั้นแรกก็คือมันใช้ Bluetooth ห้าจุดสี่ และมี codec ดังนี้ เอส บี ซี เอ เอ ซี แอล ดี เอ ซี แอล เอช ดี ซี เอ พี ที เอ็กซ์ Audio เอ พี ที เอ็กซ์ Adaptive Audio และรองรับ Snapdragon Sound มากันทั้ง Family โคตรเยอะเลยอะมี ไอ พี ห้าสี่ กันฝุ่นได้ กันละอองน้ำฉีดได้รอบทิศต่อได้สองเครื่อง มี game mode แล้วก็มีไมค์ทั้งหมด หก ตัวค่ะ วัสดุและการดีไซน์นะคะ ก็ตัวเคสเนี่ยค่ะ รูปทรงมันสวยมากเลยนะคุณดูสิ มันเหมือนรถสปอร์ตอะแต่ว่าถ้าคุณได้มาสัมผัสจริงๆอะนะ วัสดุมันมันก้องแก๊งไปหน่อยในพวกหูฟังย่านตั้งราคาหลักหมื่นอะคือมันก็ไม่ได้เป็นพลาสติกระดับพรีเมียมอะไรนะคะ แล้วก็ดิฉันรู้สึกว่าเคสมันเริ่มมีเสียงเอียดๆแล้วนะ ไม่รู้ได้ยินป่ะ ส่วนตัวหูฟังนะคะ ขออนุญาตเปิดหูให้ดูนะคะ อ้าว นี่ เกมมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะเพื่อน เจ้าเทวทูตตัวที่สี่ อ่ะ ถ้าคุณดูหูของดิฉันนะคะ ดิฉันเป็นคนที่มีหูที่ค่อนข้างจะเล็กค่ะ แล้วพอเอาเจ้า Edifier Stax เอส สิบ ไปใส่ปุ๊บ เนี่ย มันใหญ่อยู่นะ ดิฉันใช้จุกที่มันพอดีกับหูของดิฉัน แต่ก็พบว่าหลายครั้งดิฉันรู้สึกว่าฉันต้องเอานิ้วอะไปจับไปแตะมันเพื่อให้มันเข้าที่ เพราะมันรู้สึกว่าตรงส่วนที่มันเป็นแง่งๆตรงเนี้ย มันมาเกยๆตรงติ่งหูอยู่ เดินไปเดินมามันก็ชอบตกลงมาอย่างเงี้ย อืม สำหรับคนที่หูเล็กนะคะ อาจจะพิจารณาเยอะนิดนึง เพราะว่าขนาดมันก็ค่อนข้างใหญ่เลยเนาะ แต่สำหรับคนที่มีหูที่ใหญ่อยู่แล้ว ตัวนี้อาจจะไม่เป็นปัญหาสำหรับท่านค่ะ ที่สำคัญคือตัวหูฟังนะคะ มันสวยมาก คุณดูนี่สิ โอ้โห เออ สวยจริงๆค่ะ มากลับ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 สปอนเซอร์รายใหญ่อุตส่าห์ไปหาพ็อปหูแหลมมาให้ เราต้องใส่ให้จบรายการ ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> มาที่เรื่อง เอ เอ็น ซี และ Ambient Mode ก่อนนะคะ ต้องบอกเลยว่าแปลกใจมากๆ เพราะว่าปกติแล้ว Edifier เขาขาย เอ เอ็น ซี หนักมากเลยนะ นี่คือตัวรุ่นพี่มันที่ราคาถูกกว่านะคะ ไอ้สองตัวเนี้ย เอ เอ็น ซี ทำดีมาก มันกลบเสียงได้ดีมากๆเลย แต่พอมาเจ้าตัว Stax เอส สิบ เนี่ย กลายเป็นว่าไม่ได้ขาย เอ เอ็น ซี ค่ะถือว่า เอ เอ็น ซี อยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้เงียบกริบเหมือนรุ่นเก่าที่ถูกกว่า ใส่แล้วก็อืมก็ก็ก็เงียบนะ แต่ก็ไม่ได้เงียบมากขนาดนั้น และที่แปลกใจคือพอเปิด เอ เอ็น ซี ปุ๊บเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะหยิบจะจับอะไรนิดๆหน่อยๆ ก็เหมือนจะได้ยินเสียงเสียดแหลมเข้าหูตลอดเวลาเนี่ย แค่เกาหัวมันก็จะรู้สึกแคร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 กอยู่ในหูเหมือนเปิด transparency อยู่ครึ่งๆหนึ่งอะส่วนตัว Ambient Mode นะคะ Ambient Mode เนี่ยจะให้มาอยู่สามแบบ ก็คือ หนึ่ง Balance เป็นโหมดที่ให้เสียงทึบที่สุดและคือไม่ค่อยต่างจากตอนที่ไม่เปิดเท่าไหร่ แล้วก็ Background Sound ที่จะเป็นโหมดแอบฟังอย่างห่วงๆ ก็คือจะได้ยินเสียงภายนอกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Voice Enhancement ค่ะ ตัวนี้คือได้ยินเสียงภายนอกชัดที่สุดนะคะ ซึ่งขอชมไว้ก่อนเลยว่ามันทำออกมาได้ดีพอสมควร เสียงมันค่อนข้างจะตรงกับเสียงภายนอกเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าความอู้ความก้องก็ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่นะคะ ไม่ได้รู้สึกสบายหูขนาดนั้น เพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วดิฉันคิดว่า Ambient Mode ก็อยู่ในระดับกลางๆค่ะ ข้อสังเกตนะคะ เมื่อปรับ เอ เอ็น ซี กับ Ambient Mode ไม่ว่าจะเป็นโหมดใดก็ตาม เจ้าตัวหูฟังเนี่ยก็จะใช้เวลาคำนวณประมาณ หนึ่งถึงสอง วิ แล้วก็จะค่อยปรับตามสภาพเสียงของสิ่งแวดล้อมนะคะ มาที่เรื่องแบตนะคะ แบตเนี่ยทาง Official ก็เคลมไว้ว่าถ้าเปิด เอ เอ็น ซี ก็จะอยู่ได้ ห้า ชั่วโมง และถ้าปิด เอ เอ็น ซี ก็จะอยู่ได้ที่ เจ็ด ชั่วโมง ซึ่งมันก็ใช้ได้นะ คือ Edifier เนี่ยเขาโดนบูบี้เรื่องแบตมาโดยตลอดว่าแบตมัน กาก มันน้อยมาก มันไม่ค่อยจะพอใช้กับการใช้งานจริงอะแต่พอมาตัวเนี้ยคือแบตอะมันเพิ่มขึ้น แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย อืมผมเข้าปาก คือตัวต่างๆที่มันออกมาใหม่ มันทำแบตได้ แปด ชั่วโมง เก้า ชั่วโมง บางบางตัวนี่พุ่งไปถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะ คือเยอะมาก เพราะฉะนั้นดิฉันรู้สึกว่าปิด เอ เอ็น ซี แล้วอยู่ได้ เจ็ด ชั่วโมงก็ไม่ได้ว้าวแล้วเนาะ แต่อย่างน้อยมันก็พัฒนาจากตัวเก่าๆมาค่ะ การเชื่อมต่อนะคะ บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ แค่เปิดฝาก็ต่อแล้วภายใน สาม วิ ไวมากค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก Game Mode เนี่ย ดิฉันขอพูดถึงหน่อย โดยปกติแล้วนะคะ พวกหูฟังย่านราคาหมื่นเนี่ยมันไม่ค่อยเน้น game mode เท่าไหร่ แต่ตัว Edifier Stax Spirit เอส สิบ ตัวนี้เนี่ยทำ game mode ได้ดีเลยนะ คือมัน delay ต่ำกว่าวิแน่นอน และเวลาเล่นเนี่ยก็ไม่รู้สึกขัดหูขัดตาแต่อย่างใด ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ
Stop playing. If you need someone to call on, I'll never be too far away, too far away.
เพราะรักของฉันคงอยู่เสมอ อยู่เพื่อเธอและเป็นของเธอ กลิ่นหอมของ
คือดิฉันเข้าใจหัวอกของคนที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วไม่สามารถเข้าไปลองหูฟังด้วยตัวเอง ทางเดียวที่ท่านจะสามารถได้หูฟังนี้มาฟังได้ก็คือท่านจะต้องสั่งซื้อเลย ดิฉันก็เลยคิดว่าเออถ้ามีตัวอย่างแนวเสียงให้ท่านได้ฟังบ้างเนี่ย มันก็อาจจะช่วยได้บ้าง อย่างไรก็ตามเสียงที่เป็นตัวอย่างตรงเนี้ยมันเป็นแค่ตัวบอกว่าย่านไหนมันสูง ย่านไหนมันต่ำ ย่านไหนมันเยอะ ย่านไหนมันน้อย เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ แต่อย่างน้อย ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆให้ท่านได้รู้ว่าเออหูฟังตัวเนี้ยมันมาแนวไหนนะคะ ต้องบอกเลยว่าครั้งแรกที่ดิฉันฟังหูฟังตัวนี้เนี่ยดิฉันรู้สึกว่ามันช่างสะอาดบริสุทธิ์เหลือเกินรู้สึกว่ามีแบบหน้าเจ้าแม่กวนอิมลอยขึ้นมา
เจ้าแม่โปรดเมตตานำพาข้าออกไปด้วยเถอะ ข้าทรมานเหลือเกิน
เจ้าก่อกรรมเอาไว้จึงต้องรับกรรมนั้น
รู้สึกว่ามันสะอาดไปหมดมันใสกิ๊งเลยอะย่านกลางแหลมเนี่ยมันน้อยกว่าแหลมแล้วก็ย่านเบสเนี่ยมันไม่เยอะทำให้ปลายเสียงมีความเป็นประกายมันเอาไปฟังแนวเสียงร้องเสียงกีตาร์เสียงดนตรีเสียงบรรเลงได้เพราะมากนะคะโดยเฉพาะพวกเครื่องสายเนี่ยโอ้โหแบบเป็นประกายเลยอะวิ่ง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 อะ แต่บางทีมันก็มันก็ชัดไปนิดนึงคือย่านแหลมปลายเนี่ยบางทีมันให้มาเยอะไปหน่อยในบางเพลงค่ะมันมีจังหวะแบบที่เสียง หรือเสียงฉาบเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่หูฟังที่เหมาะกับเพลงทุกแนวนะคะพอมันเอาไปฟังพวกเพลงที่มีเสียงย่านเบสเยอะๆอย่างพวกเมทัลหรือ อี ดี เอ็ม เนี่ยก็ปรากฏว่าบางทีมันรู้สึกว่าเบสมันไม่พอมันเหมือนมันกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันไม่ได้ซดน้ำอ่ะฟังแล้วก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ออกไปทางแห้งๆเอาง่ายๆคือมันไม่ใช่หูฟังที่ถูกผลิตมาให้กับคนที่ชอบสายเบสบวมๆกระหึ่มกระหึ่มตีกันตุบตับตุบตับตุบตับอย่างเงี้ยมันเป็นหูฟังสาย audiophile มากกว่าโดยเฉพาะถ้าคุณรู้ว่ามันใช้ driver planar magnetic นะคะเอาง่ายๆก็คือมันให้เสียงที่ตรงมากความเพี้ยนต่ำเสียงมันจะดีมากมันเป็น driver ประเภทที่จะใส่ในพวกหูฟังตัวใหญ่ๆอย่างพวก Edifier ครอบหูทั้งหลายเนี่ยค่ะแต่ว่ามันเอามาใส่ในหูฟังตัวเล็กอย่าง Stax Spirit เอส สิบ ตัวนี้นะคะเก็บรายละเอียดทุกย่านฟังทุกอย่างชัดเจนแน่นอนค่ะว่ามันก็แลกมากับเบสที่น้อยเพราะว่าการที่หูฟังเนี่ยมันมีเบสน้อยมันทำให้เราได้ยินสิ่งต่างๆชัดใช่ไหมคะแหมมันก็ต้องแลกกันนะเนาะแล้วถามว่าเออเสียงมันแห้งไปแล้วอยากให้อิ่มกว่านี้มันทำได้ไหมมันทำได้ค่ะคือเจ้าของหูฟังตัวนี้ที่เป็นแอดมินในกลุ่มหูฟังที่ดีที่สุดในปัตตภีนะคะได้ทำการศัลยกรรม custom จุกหูฟังค่ะโดยการเอาฟองน้ำไปใส่ไว้ในจุกหูฟังทำให้มันเพิ่มความอิ่มฉ่ำขึ้นมาและเพิ่มเบสขึ้นมาด้วยดิฉันลองแล้วไอ้จุกตัวนั้นอะมันได้ผลจริงๆแต่ถามว่าทำให้มันบวมและทำให้เบสมันกระหึ่มขนาดนั้นได้เลยไหมไม่คือมันทำให้เสียงมันอิ่มแล้วมีเบสมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะทำให้มันบวมได้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจการ custom จุกหูฟังนี้นะคะก็สามารถไปอ่านกระทู้ของพี่หยางได้นะคะดิฉันแปะลิงก์ไว้ใต้ description นี้ค่ะ แล้วคนหูแหลมแสบไหมไม่แสบไม่แสบไม่แสบอย่างที่ว่าค่ะคือย่านกลางแหลมเนี่ยมันต่ำกว่าย่านแหลมปลายแต่แค่ย่านแหลมปลายเนี่ยมันจะพุ่งๆมาให้จักจี้หูหน่อยแรงปะทะของความเสียดเนี่ยมันน้อยเท่ากับแรงของน้องหมูเด้งอะค่ะมันก็เลยไม่เสียดนะคะ ไม่เนี่ยถ้าคุยในที่เงียบนะมันชัดแจ๋วใช้ได้เลยนะแต่ถ้าไปเจอเสียงรบกวนภายนอก <laughs> ไม่ไม่กงไม่กันอะไรมันทั้งนั้นนะคือได้ยินชัดแจ๋วทุกอย่างเลยเป็นหูฟังที่เหมาะกับคุณภรรเมียที่จะเอาไปให้เป็นของขวัญกับสามีของคุณเพราะว่าทุกครั้งที่คุณโทรไปนั้นคุณจะรู้ว่าสามีของคุณอยู่ที่ไหนเพราะมันได้ยินหมดเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Edifier Stax Spirit เอส สิบ ในที่ที่ไม่มีเสียงรบกวน เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Edifier Stax Spirit เอส สิบ ในที่ที่มีเสียงรบกวน เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Edifier Stax Spirit เอส สิบ ในที่ที่มีเสียงรบกวนแบบธรรมชาติ เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Edifier Stax Spirit เอส สิบ กับพัดลมเบอร์สาม เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่